นมัสการครับพระอาจารย์ครับ
นมัสการค่ะพระอาจารย์ค่ะ
สาธุสาธุ
มาแล้วมาแล้วบาทนี้
มาแล้ววะ
ครับมาแล้ว วันที่3
โอ้จนวันที่3จังว่าโอ้
ครับผ่านไป2 คืน
วันที่ 3บ่
ครับวันที่3แล้วที่มือนี้
โอ้ผมว่าโอ้ผมเบิ่งมือเวียนผิดตัวนี้ผมละว่าแม่นนั่นโอ้วันที่10นี่โยมแม่มันสกุลมันเสียวซึ่งว่าถวายตัวนี้
วันที่10บ่ครับ
วันที่เท่าไหร่จ้ะวันที่10
วันที่10วันที่10ประจันมันว่าสิมาวันที่10ว่า10กับ11นี่นะสองมื้อนี่นะ
ครับ
ค่ะ
โอ้ยแต่ว่างวดวังหันเนาะครับอาจารย์เนาะ
แม่น
เลขถูกไหม832วันนี้ไหม
โอ
ทั้ง้บนทั้งล่าง
ย เทิงบนเทิงล่าง
ครับ
อยู่ในวงเดียวเด้
อยู่ในโตถูกเดียวเลยทั้งบนทั้งล่าง
บ้าน เลขวิ่งแม่ในวิ่ง7กับ8ตัวเนาะ แต่ว่าบ่ได้เขียนลง
จ้ะ
ครับ
นี่วิ่ง7กับ8มันก็เข้าคือกันนั่นวะ
ครับเลขวิ่งบ่ได้เขียนครับผมบ่ได้เขียนไว้
โอ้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 
832มีผู้ถือบ่ครับอยู่ทางพี่ทางไทยบ้าน
ในบ้านนี่เราบ่ใครได้เบิ่งแหมในบ้านนะ
โอ้ย ลั่นละข้างเอาเลิกเอาใช่ล่ะครับบาดนี้มา
กันละข้างเอาเลยว่าใส่พอดีพอดี
ถือคักๆงวดนี้
คือคักๆทั้งสายไก่ผมเจ้าก็ถืออยู่เขาเจ้าก็โทรมาเรื่อยอยู่แต่ว่าผู้ใดอันญาติโยมผู้ใดถือก็อย่าลืมเด้อบาดนี้เนาะ
ครับ
ค่ะ
ครับผม
มันก็คอยเข้ามาเรื่อยๆอยู่เพราะเขาอันนึงก็เขาอันนึงเนาะ
ค่ะ
ครับโอ้ย คันเพิ่นได้โชคได้ใช่บ่ยากเด้อาจารย์เพิ่นปั๊บแป๊บโลดเพิ่นจะแม่นผู้เพิ่นสายบุญเพิ่นอยากเฮ็ดบุญเฮ็ด่ทานซะ
แม นแม่น
ครับแต่ว่าอัน ถ้าถือถ้าได้โชคได้ใช่เด้แต่ว่าถ้าบ่ได้นี่ก็อยากฝืด
บ่ได้ก็จะเว้ากันไหม
ครับบ่ได้เพิ่นก็อยากฝืดคือว่าหั่นล่ะ
ปืนว่าล่ะ กับพี่ตนก็ว่าก็อยากให้ถือทุกผู้ทุกคนล่ะเนาะ
ครับ
เบิ่งเอามันก็บ่หลายตัวนี่ล่ะเนาะ
ครับ
งวดนึงหั่นเนาะ
โอ้ยแต่ว่า เลขธูปปู่ฤาษีบุญมีนี่แคนคักๆเนาะ
แม่นแม่นกันละรู้สึกมีเฮาก็ได้
ครับ งวดที่แตก0123ตัวตรงกับเลขปู่ฤาษีบุญมีมาเข้าฝันพระอาจารย์
แม่นแม่นแม่น
ให้มาจุดธูปเพิ่นว่าธูปอยู่ไอ้ตรงหน้าโต๊ะเพิ่นเนาะ
แม่นแม่นแม่น
3ตัวตรงๆงวดนั้นก็ได้
ตามตัวตรงๆคือกัน
ครับ
วันนี้เพิ่นก็คันเอาเปลี่ยนก็ได้ทั้งบนทั้งล่างนี่เนาะ
ครับผม
วันนี้ก็ได้
แต่ว่าเสียดายที่อาจารย์มันออกเลข83มันออกตัวเก่าคนก็เลยถึกหน่อย
บ่ไกล คนว่า ญาติโยมมันว่า มันเลขตัวเก่า
ครับ
ค่ะแม่
ไป ซื้อลอตเตอรี่นี่เห็น38กับ83อยู่นำกันนี่เพิ่นเอาแต่38ดิ83เราบ่พากันเอาบาดนี้ว่าเลขตัวเก่าว่าซั่น
แม่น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 ตามมาพากันเอา
ครับ แต่ว่าเลข32กับพันว่าเลขบ่งามอีกบาดนี้ มันก็เลยผู้ถึกหน่อยครับผู้ถึกหน่อยเสียดาย
โอ้บ่คิดว่า มันจะลงมาต่ำปานนี้นี่เนาะ
ครับแม่น
ค่ะ
แต่ว่าพุนละ เดือนตุลาบ่สิมีบุญอยู่วัดอยู่
ครับหลังออกพรรษาบ่ครับ
หลังออกพรรษาใกล้ๆมื้อเวลาก็ได้มื้อกันเพราะว่าทางญี่ปุ่นมันติดต่อมาล่ะเพิ่นจะเอาพระประธานมา
ครับ ครับ
อ๋อ
ใกล้ๆมื้อยังสิบอกให้ได้มื้อก่อน
ครับผม
ยังสิส่วนอันพี่ส่วนน้องส่วนหลานส่วนโน้มเฮาทั้งหลายทำบุญนำกันเนาะ
ครับมาเฮ็ดบุญนำกันเนาะ
มาเฮ็ดบุญนำกัน
เดี๋ยวนี้กำลังหา ฤกษ์งามยามดีหามื้อดีอยู่มื้อสันวันดีแล้วไป
แม่นแม่นโอ้
ครับมื้อบุญมื้อโฮมเนาะ
วัดบ่มีพระประธาน
ครับ
ซั่วสิได้ยากเติบพี่เนาะ
ครับผม
ค่ะ
มันก็องค์ละแสนกว่าพุ่นเลย
บ่มันหน่อยๆนี่เนาะ
แม่นแม่น
พระประธาน
เจ้าภาพเนาะค่ะเนาะ
มีเจ้าภาพมีเจ้าภาพอยู่ญี่ปุ่น
ครับ
ค่ะ
โอ้ยอนุโมทนาอายทนาสาธุนำเพิ่นเด้เนาะสาธุเด้
จังว่าอันเรื่องความฝันนั่นฝันว่าผู้เฒ่าเขาเจ้ามาเล่นนำ
งวดนี้บ่ครับนี่
งวดนี้
อ่ะพระอาจารย์ฝันตั้งมื้อใดนี่
ฝันต่องวด
ขึ้นต่องวดเลย
ค่ะ
ฝันว่าผู้เฒ่าเพิ่นมาเล่นนำบัดนี้ถือปิ้งไก่มา คีบเปๆนะมานะ
ครับ
เฮ็ดขาสองขา <laughs> เฮ็ดหีบใหญ่ๆนะ
ครับ
โอ้โยไปใส่เนาะเอามาถวายพระอาจารย์เนาะท่านปิ้งไก่
ครับ
เอาปิ้งไก่มาถวายพระอาจารย์ครับว่าท่านนี่อ้าวบาทนี่นะ เอาปิ้งไก่มาถวาย ก็เลยมาตีเบิ่งเนาะ
เอาซ้ำนั่นบ่ครับ
ก็บ่เขาเจ้าก็มานั่งเล่นนั่งหยังอยู่เพราะว่าตอนบัดนั้นเพราะว่าหน้านั้นเขาจุดธูปแล้วเลยนะเขาจุดธูปแล้ว
โอ้ก่อนหน้านั้นคือจุดธูปขอปู่ฤาษีแล้วบ่ครับ
แม่นจุดธูปขอปู่ฤาษีแล้ว จุดตอนจุดยามคืนล่ะ
ครับ
จุดยามมื้อแลงค่ำๆล่ะจุดขอธูปปู่ฤาษีแล้ว มันก็เลยยามคืนก็เลยฝันขอจุดธูปปู่ฤาษีแล้วเก้าแม่นบ่908อ่ะ
เลขธูปมันบ่ครับ
เลขธูปนั่นละเลขธูปอย่าลืมเด้อเลขธูปออกดีเด้อ
จุดธูปแล้วอาจารย์กับฝันเลยแม่นบ่ค่ะ
ฝัน
อ๋อ
ค่ะ
จุดธูปยามมื้อแลงๆเนาะ
แม่
บาดนี้ยามมื้อคืนมาก็ฝันเลย
เนี่ยยามคืนมาก็ฝันเลย ก็มาตีเบิ่งเขาก็ห่วยไก่ก็สิบ่เก้าหั่นบ่ผู้เฒ่าก็สิไก่มันไก่นี่ก็เก้ามันตายก็สิศูนย์ตัวเนาะ
ค่ะ
ยังปิ้งมาได้มานี่ก็มันตายก็สิศูนย์ผมก็แปดตัวปู
ค่ะ
มันก็เลยเขากันก็เลขธูปนะ
ครับ เลขธูปได้ 908 เนาะครับ
ได้ 908
908 809 นี่แหละเนาะ
เลขฝันมาได้ก็เอาแปดเขาก็เอา089 098โลดก็ได้
ครับ
เลขฝันน่ะ
ค่ะ
ฝันว่าเขาเจ้าปิ้งไก่มาถวายนี่ไหม
ไก่ก็เป็นเก้าเนาะ
ไก่ก็เป็นเก้า
ปิ้งก็เป็นแปดคือกัน
แม่นปิ้ง
แม่นอีหลีเด้ครับ
เอา
ปิ้งไก่ก็
คนที่ส่งก็คือตีได้เนาะบาดนี้
เนาะ
ปูกับตีปูอันอาจารย์ตีอาจารย์เป็นแปดมันบ่
แม่น
ไก่ตายกับศูนย์น่ะ
ศูนย์ คิดเบิ่งเอาตีนำอันกันเอาแต่ว่าตีได้ตัวนี้ล่ะ 098089นี่ล่ะ
จ้ะ
ครับ
มันก็อยู่นำกันกับเลขธูปเฮานี่แหม
โอ้มาตัวเดียวกันเลยตัวนี้
มาตัวเดียวกันเลยว่านี่ ฝันอย่างนี้ฝันว่าเขาเจ้าปิ้งไก่มาถวาย
ครับ
แล้วเขาเจ้าเลยจะว่าพระฝันดูฝันกินว่าเลยสิว่า
<laughs> ว่ามันอยากกินข้าวบ่นี่
อยากฉัน
บ่ได้ฝันของง่ายโอ้ยบ่ได้สันจังหัน
แต่ว่า
สันเพนยังมื้อแลงมาก็เลยอยากเข้าบ่
แต่ว่าอยากบอกญาติโยมผู้เพิ่น มีโชคแน่หรือว่าจังไดแน่
ก็เลยอยากเข้าบ่
แต่ว่าอยากบอกญาติโยมผู้เพิ่น มีโชคแน่หรือว่าจังไดแน่ก็ซอยพระอาจารย์เติมน้ำมันรถบิณฑบาตแน่เนาะ
ครับ อ่ะ
ค่ะ
ฤดูกาลนี่ก็โหตกวัดก็อยู่ไกลลำบาก
ค่ะ
โอ้ลำบากครับอีแต่ อันคนมีโชคของเขาด้วยเขามาลำบากว่าซั่นน่ะ
โอ้ยถ้าว่าถึงลาดมันจมก็คนมีโชคว่าถ้าเป็นลาดยางเข้าก็หอดตะโดนแล้วเนาะว่าซั่น
หลุมมันมีเป็นทางขี้หินเนาะทางลูกรังเนาะเป็นการ
แม่นคั น
หิน
ห้วยคันแม่น
หลุม
แนวทางบ่เข้าวิผู้มาเลยเหรอเนี่ย
ครับ
มีจีนี่
<laughs>
นั่นไก่มันมาลำบากเนาะ
ค่ะ
อย่างว่าอย่างผู้มัน
ครับ
โชคดีแน่จังไดแน่อย่าขอเพิ่นเตือนน้ำมันรถบินบานละรถสองคันเกียงปั่นไฟพร้อมพุ่นนี่
ค่ะ
น้ำมันเครื่องปั่นไฟพร้อมติ
โอ้บ่แม่นแนวเดียวนี่
ค่ะ
มันก็ไปแค่ละ
โอ้ค่าใช้จ่ายภายในวัดนี่ก็บ่แม่นน้อยปานใดเดะครับแต่ละเดือนเนาะ
น้ำแข็งก็ซุมื้อโอ้น้ำกินเฮาก็น้ำกินก็ไข่แน่
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ซุมื้อนี่ก็ยังได้ไว้คือเก่าหั่นล่ะบ่เทื่อมันเป็นงาน
ครับ ครับ
ส่วนนั้นก็เป็นงานก็จะบุกลงหลายเติบ
ค่ะ
ก็เบิ่งเอาเด้อแนวทางตัวเอาเขียนความฝันใส่อยู่เนี่ย
ฝันนี่ปิ้งไก่เนาะ8998098เนาะครับอาจารย์
ค่ะตัวเดียวกันเนาะ
ยังแต่แมวล่ะยังแต่แมวมื้อหน้ามาจังให้แมวจับ
098089 ปิ้งไก่89
อยากให้เบิ่ง YouTube เอาแล้วญาติโยมก็ได้บ่อยากให้ไล่มาบ่อยากให้นั่นปานใด
ไก่กับ ไก่ตายกับศูนย์จ้ะ
เขียนเอาโลดเขียนเอาได้ก็เขียนเอาโลด อยู่วางนี่
ความฝันกับ เลขธูปก็ตรงกันนะ
089 098นี่ล่ะ นี่ล่ะโอ้ยความฝันกับอันนี้ตรงกันบัดนี้
ค่ะ
โอ้คือมาตรงกันคักแท้เลขความฝันกับเลขธูปแหม
เนาะ ค่ะ
แม่น
ความฝันกับเลขธูปตรงกัน
ฝันซ้ำมันอย่างเงี้ยเลยฝันไปไสมาไสอีกนี่เลยนี่
ครับ ฝันต่องวดพร้อมดิได้ปิ้งไก่
แม่น แม่น
ครับ มื้อคืนนี้บ่ฝันอีกบ่ครับอาจารย์
บ่มีอยู่นอกจากที่มันขึ้นวันศีลนี่เด้อ
ค่ะ
กับมื้อแลงนี่ตัวนี้
มื้อแลงนี่เด้อบ่ก็บ่แน่บ่นอน มาทาฝันมื้อแลง มาทาฝันมื้อแลงอีก
ครับผม
มันก็ ฝันขึ้นเดียวฝันขึ้นนึงก็หยุดไปหลายคืนเนาะ
ครับ
ค่ะ
โอ้จังไดพระอาจารย์ก็ อันอธิษฐานบอกปู่ฤาษีให้เพิ่นมา ในนิมิตแหน่เด้อครับให้เพิ่นมาย้ำมานั่นให้แหน่ครับ เพราะว่าผมสังเกตเบิ่งงวดใดที่ปู่ฤาษีบุญมีเพิ่นมาหานี่ถูกรถเลข
ถึงเนาะ
ว่าแต่ปู่ฤาษีบุญมีเพิ่นมา เป็นปู่เป็นภูมิมานี่มาให้มาบอกนี่ถูกโลด
ถือรถติ
จะแม่นเพิ่นดีครับ
แม่นแม่นแม่นแต่ว่าเฮา
บารมีเพิ่นหลาย
เฮาเอานำเพิ่นบ่ทันได้หลายเนาะ
ครับ
แต่ว่าก็ก็ดีกันนั่นล่ะ แต่ว่ามาค่ำก็ดีบ่มาก็ดีให้เก่าเบิด แต่ว่าโอ้ยแม่นอยู่วันนี้มันสิเป็นจังไดเนาะนี่เนาะ
ครับ
คันไม่เล่นหกประตูก็จะมาเล่นตัวเดียวกัน
ครับ
ค่ะ
คันแมวจับบอกว่าได้ตัวเดียวกันแน่แฮงสิคักบาดนี้
อ๋อ
ตัวเดียวกันเลยล่ะเนาะค่ะ
ว่าเสียเจ้าโยนมาคำพูดค่าทำวัดมือไม่จังมือไม่จังให้มันจับเนาะ
ครับ ครับ
ค่ะ
มือไม่ยังไม่มันจับโลด
ก็ว่าก็จังว่าเห็นอันเลขแมวของพระอาจารย์กับเขาดีคือกันนะ
แม่น
ครับมื้อนี้ผมก็เลยเอามาฝาก2ตัว
สอง
ไปทางใดแล้วล่ะ
สองตัวแปดขาอีกคือเขา
เออ
โอ้ผมยัน
เขาในตัวนี้อีกคือเก่าเนาะ
มันสิลำบากน้ำหมาเด้แมวหน่อยเราเห็นคนเอามาปล่อยได้แล้วตายเบิด
ค่ะ
บ่ คันเพิ่นออกไปทางนอกเนาะ
เอาปูงกันปูงข้างหลังกันมาตั้งไว้นี่
ครับ
ค่ะ
เอาจับใส่กุ้ง แม่นเอาบ่เป็นหยังบ่เป็นหยังเอาบาดที่ได้ไปทำบัตรเด้อ
มันจังค่อยสิอยู่เนาะ ครับผม
ค่ะ
เดี๋ยวไปทำบัตรหมู่เพิ่นก็ไปมาทนา
ครับเอาจังไดก็ขอบุญขอบคุณพระอาจารย์หลายๆครับผมที่แบ่งปันแนวทางครับผม
แม่น
ถ้าจังไดมื้อคืนมื้อนี้ก็เป็นคืนวันพระวันศีลเนาะแต่จังไดก็เอา ฝันอีกจักมื้อเนาะครับอาจารย์เนาะมื้อแลง
แม่นแม่นแม่นมื้อแลงมื้อแลง
ฝันดีๆเด้อครับ <laughs> เดี๋ยวมื้ออื่นสิมาตามใหม่
ตามความฝันคืนวัน
เออ
เอา
ศีลนะ
ก็สั่นกับเท่านี้ตัวเนาะอาจารย์มันจะได้ไปทำวัดเอาส
ค่ะ
เออ
าธุ
ส
สาธุ
สาธุค
า
สาธ
รับผม
ธุค่ะพุระอาจารย์ค่ะ